โอ้สวัสดีครับวันนี้ มาตามรอยหม่อมถนัดแดก นะครับนะดูนะครับรูปข้างบนนะครับหม่อมถนัดแดกมาแล้วครับ หนังควายจี้บ้านปงครับผม มาตามรอยหม่อมถนัดแดกครับเห็นรูปอยู่ ตรงนี้หนังควายจี้ครับเส้นละ20 บาท บ้านปงนะครับบ้านปงก่อนจะถึงคีรีเขต นะครับเดี๋ยว
เรื่องมา
มาแวะนะครับ หนังควายจี้ หนังควายจี้บ้านปง ต้องกี่เส้นครับเนี่ย3 เส้น หนังควายจี้ครับ3 เส้น นะครับเจ้าของนะครับผู้ทำหนังควายจี้ ควายจี้คีรีเขตตรงนี้เนาะ ครับ แปะหนังควายจี้ โอ้ สามีเผา ภรรยาตุบ <laughs> คอนหลวงนะคอนเล็กเลย จี้ครับรูปหัวใจครับ อันนี้เส้นเดียวกันนะครับหีบนะครับแบ่งครึ่งก็ปหลวงครับ วันนี้ปหลวงนะปหลวงว่าไงครับ หนังควายจี้นี่
โอ้ ต้องมาแวะครับต้องมาแวะครับ
มาแวะเนาะ มันอยู่ใกล้ๆทางใดก่อน
ความอร่อยนี่อยู่ที่คนมาแวะ
คนมาแวะ
บอกไปอาจจะ มาได้ใจ
เราได้ใจเนาะ
ต้องมาแวะครับต้องมาแวะ
ต้องมาแวะครับ
ครับต้องมาชิมครับ
มาชิมหนังควาย
จะได้อู้ต่อๆกันครับ
ครับหนังควายจี้ดูเส้นนะครับดูเนี่ยเอาหัวใจขึ้นเลยครับเนี่ย อันนี้เส้นนี้บังเอิญว่าหีบนะครับเดี๋ยวแบ่งครึ่งก่อนนะครับแบ่งครึ่งกับป้าหลวงครับ ลองกิมก่อนนะป้าหลวงเอากิมก่อนป้าหลวงกินโจงสักหน่อยนะ นะครับกิมเอาวิธีกินป้าหลวงครับ ทำท่าทำทางเลยนะ กินผักตัวเนาะ
ต้องพักเลยครับ
ต้องผักด้วย
นั่นแหละครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม หนังควายจี้ครับหนังควายจี้20 บาทครับเส้น
내게 마지막 사랑이라 믿어 항상 곁에 있을게.
หนังควายจี้ครับ หนังควายจี้บ้านปง มาทางคีรีเขต ก่อนถึงคีรีเขต
다가가서 할 거야.
ร้านหนังควายจี้เส้นละ
널 사랑 한다고
20 บาท
언제까지나. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘
มีเส้นเดียวกันนะครับ หีบๆนะครับ แบ่งเกิงกับป้อหลวงครับ วันนี้ป้อหลวงนะ ป้อหลวงว่าอะไรครับ หนังควายจี้นี่
โอ้ ต้องมาแวะครับ
영원한 축복
เอาแวะเนาะ อยู่ใกล้ๆทางใดก็
ความอร่อยนี่อยู่ที่คนมาแวะ
แวะ
บอกไปอาจจะ มาได้ใจ
มาได้ใจเนาะ
ต้องมาแวะครับต้องมาแวะ
ต้องมาแวะ
ครับต้องมาชิมครับ
มาชิมหนังควาย
จะได้อู้ต่อๆกันครับ
ครับหนังควายจี้เอาดูเส้นนะครับ ดูเนี่ย เอาหัวใจเงี้ยเลยครับเนี่ยนะครับ อันนี้เส้นนี้บังเอิญว่าหีบนะครับเดี๋ยวแบ่งเกิงกันนะครับแบ่งเกิงกับพ่อหลวงครับ ลองชิมก่อนนะพ่อหลวงเอาชิมก่อนพ่อหลวงโชว์ให้สักหน่อยนะ เอานะครับชิมเอาวิธีกินพ่อหลวงครับ ทำท่าทำทางกันนะ อะไรเนี่ย กินผักตัวเนาะ
ต้องพักไปครับ
ต้องผักตัว
ฟังกันครับ
อ๋อสุดยอดสุดยอดครับผม หนังควายจี้ครับหนังควายจี้20 บาทครับเส้นหนึ่ง